พามารักษา
ขามันชา
ขานานหรือยัง ฮะ
แกขาชาแล้วแกก็บอกว่าเหมือนกับแกถูกของอะไรของแกเนี่ย
ขา
เหมือนอะไรนะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวเดิน
เหมือนกับแบบโดนของอะไรหรือเปล่า
เดินเดินก็มันก็มันชะงักก็จะล้มอ่ะ
โดนของ
ค่ะบางทีแกก็บอกว่าอะไรแกแม่แล้วจริงๆก็อยู่บ้านเนี่ย
แล้วไปทำอะไรมามาถึงโดนของ
บ่เอาอยู่ว่านเฉยๆก็เดินไปเดินมาทำนู่นทำนี่ อืมขาเนี่ยแข็งขาชาและแข็งเลย
ชากี่วันละ
แล้วจะลงลงเลย
ชากี่วันละ
หลายวันแล้ว เป็นอาทิตย์แล้วเรา อย่ายกขาสิอาม่าวางขานิดนึง อ่าโอเค
มีเรื่องสักเยอะแยะเลยใช่ไหม มันต้องบวชให้เขา
แก่อย่างนี้แล้วจะบวชไหวเลยจ้ะ
อืมอย่างที่ว่า ขอให้ได้รับบุญรับผลด้วย ออกจากร่างนี้เลยขอหายเจ็บหายปวดหายทุกข์หายทรมาน หายพิกลพิการโรคโปร่งเบาหายคลายตายหมดนี้เถิด เจ็บปะ นั่งตรงๆถามมา
ตรง
นั่ง
หันหน้ามา
หลังมัน หันหน้ามัน
ไม่ใช่หันหน้าออกมาจ้ะ
หน้าหลวงพ่อ
หันหาหลวงพ่อ
แบบนี้
ชันเข่า
นั่งชันเข่าครับ
เออ
นั่ง
นั่งชันเข่านั่งชันเข่าตรงนี้
โอเค นั่งเข้าไปอีกนิดนึงโอเคพอแล้ว
เธอไปไหนเธอไปไหน
ไปหน่อยฮะ
ถอยมาถอย
ถอยมา
ถอยถอยหลังหน่อยครับ
โอเค อาม่าจับเข่าไว้ โอเค
แต่เพื่อขัง ที่นี่ไม่ใช่ที่คือ
อย่าอย่าหนีอย่าหนีอย่าหนี
อย่าหนี จับขาไว้เลย จับขาไว้แต่จับลง เดี๋ยวจะดิ้นเดี๋ยวจะไม่หายนะ
อาม่าอย่าหนีขาอย่าหนี หลวงพ่อไล่ของให้อยู่อาม่า อ่ะอ่ะอ่ะ
ทนนะครับ
อืม สิบสิบก็ทนเอา
พอยัง วิญญาณเด้อมาเป็นหลวงพ่อไป ออกจากร่างนี้ได้แล้ว อืม เป็นไง เจ็บป่ะ
เจ็บมากเลย
เจ็บมากเหรอ ชาอยู่ป่ะ
ยังชาหรือเปล่า ยังชาอยู่หรือเปล่า
มัน เจ็บเจ็บแล้วมันเหมือนอะไรอะเดินปิ๊กปิ๊กปิ๊ก
อืม แล้วตอนนี้ชาอยู่ป่ะ
ขาชา
ขาชาอยู่ไหมครับ
หายชายัง
ถอน ทำนี้ไม่ไม่ค่อยชาทำนี้
เอาวาง
อืม อืม ได้
ขยับไหวไหม ขยับไหวไหม ขยับขาไหวไหม โอเค
เยอะ
ถอย
ถอยมา
อันนี้มีอะไรอีก
หนูจะมาให้หลวงพ่อไล่อีกค่ะคราวที่แล้วมาดีขึ้น
ฮะ
คราวที่แล้วมาแล้วดีขึ้นคราวที่แล้วหลวงพ่อจิ้ม
ให้แต่ อะไรเพิ่มครับคราวที่แล้วมาดีขึ้น
จิ้ม จิ้มจิ้ม
ตอนนั้นมันเป็นอะไรวะ
ไม่รู้ว่าหนูไปโดนอะไรมาคนใกล้ตัวแหละหนูหลวงพ่อจิ้มตรงนี้ตรงเนี้ยแดงเป็นดวงเลย
อ่า
เดี๋ยวมีผีอีกแหละ
ไม่รู้ว่า
มาตอนนั้นเธอมาเป็นไข้หวัดไม่ใช่เหรอ
ใช่
แล้วหายยัง
ไข้หวัดก็ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นเลย อ่าอ่าอ่าสารมาว่าตั้ง จะได้จบเลย อืม แล้วนี่เป็นอะไรอีกอ่ะ
ก็พอเห็นดวงแดงๆแล้วก็ชักตกใจค่ะ <laughs> ชักตกใจค่ะ
อย่างอื่นไม่ได้เป็นอะไรแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ดีขึ้นนะก็มีปวดตรงนี้ ปวดแบบ หนัก
อืมโอ้ มาบุญหลวงพ่อเราหายเจ็บหายปวดหายทุกข์หายทรมานออกจากร่างนี้ด้วย อย่าไปเกาะอย่าไปเกี่ยวอย่าไป ขวางทางเลยพุทธังหายธรรมังหายสังฆังหายรูปกุเอาไอ้ใครไอ้ใครโก เอาหายเจ็บหลังหายเจ็บเอวหายเจ็บคอหายเจ็บ สะโพกหายเจ็บบ่าหายเจ็บ แขนขาด้วยเธอพุทธังหายธรรมังหายพุทธัง อืม นั่นเราลงไปกินตรงนี้
ว่าตรงนี้นี่
บอกยัง
ว่านี้ไม่ค่อย
ที่ว่าเนี่ย หนักหรือว่า
เบาไปหน่อย แต่มันเหมือนเจ็บลึกๆ
จะเป็นไปคือไปต่อไปต่อ ไปที่ดี อ่าคือขอให้วิญญาณได้รับบุญรับกุศลออกจากร่างนี้ด้วยเถิด
ต้องใส่บาตรด้วยใช่ไหมคะ
อะไรนะ
ต้องใส่บาตรด้วยไหม
ต้องใส่บาตรไหมครับใส่บาตร
ใส่ก็ได้ใส่ก็ดีอันนี้ก็ไปใส่ด้วย
แกใส่
เบายัง
เบาหรือยัง
มันยัง มันยังแข็งอยู่
ยังแข็งอยู่
แข็งขาเหรอ ไปใส่บาตรนะ
ค่ะ
อันนี้ไม่มีกรรมกับสัตว์อะ ใช่ป่ะ
ก็ก็พยายามพาแกไปปล่อยเหมือนกัน
เออ
ปลาอะไรก็ได้ใช่ไหมคะหลวงพ่อ
ได้ อะไรก็ได้ปล่อยไปบอกว่า สรรพสัตว์ทั้งหลาย
อืม
มามา
ที่ใส่บาตรให้ที่หลวงพ่อพาเข้าไป